เน้นคุณภาพราคาประหยัดเหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวัน นั่นก็คือ
Honda Jazz หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันแปด ค่ะ คันนี้นะคะน้องกิฟบอกเลยว่าดีไซน์ของเขาคือน่ารักมากๆ ออกแนวสปอร์ตนิดๆนั่นเองนะคะ ในส่วนของบอดี้ด้านหน้าของเขานี่บอกเลยว่าไฟเขานี่คือเด่นมากๆดวงโต มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวจ้า คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ i-VTEC ระบบวาล์วแปรผัน เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ซีซี สี่สูบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า สติกเกอร์หรือรอยมาร์กต่างๆ ยังอยู่จุดเดิมเลยนะคะ แล้วห้องเครื่องนี่บอกเลยแน่นมากๆ ไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มย้อยแน่นอนค่ะ i-VTEC เป็นระบบวาล์วแปรผันเวอร์ชันล่าสุดของ Honda ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้เชื้อเพลิง พร้อมกันนั้นก็สามารถเพิ่มกำลังของเครื่องยนต์ในช่วงรอบสูงได้ด้วยค่ะ
ด้านในของเขานะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถวางสัมภาระได้เยอะมากเลยนะคะ เบาะของเขาก็สามารถพับเก็บพับได้นะคะ เป็นเบาะปรับเอ่อสี่สิบหกสิบนะคะ ค่ะตอนนี้เราสองคนนะคะ ก็มาอยู่ด้านในแล้วนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นเอ่อแบบมินิมินิน่ารักน่ารักนะคะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสีอนาล็อกนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ก็มีปุ่มใหญ่ ๆนะคะ สามารถปรับแรงลมได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นปรับเอ่อแรงแอร์นะคะ แล้วก็เป็นทิศทางของแอร์ค่ะ
ในส่วนของเบาะเขานะคะ เป็นเบาะผ้านุ่มๆ แล้วก็ตัดเย็บมาให้เข้ากับสรีระของเราได้ดีมากๆค่ะ เวลานั่งรู้สึกผ่อนคลาย เป็นหนึ่งหนึ่งเดียวกันกับรถเลยนะคะ
สำหรับใครที่กำลังมองหารถซิตี้คาร์เอาไว้ใช้ขับในชีวิตประจำวัน ก็ไม่ควรมองข้าม Honda Jazz คันนี้นะคะ เข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วนะคะ วันนี้ที่ Open Road นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ